สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับ Tips and Tricks by ShowerKing รายการที่จะพูดคุยทุกเรื่องราวเกี่ยวกับฉากกั้นอาบน้ำและกระจกทุกชนิดค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมามีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามมาเกี่ยวกับการเลือกฉากกั้นอาบน้ำว่าต้องดูจากอะไร ดูปัจจัยอะไรบ้าง วันนี้จะมาแนะนำให้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้องใช้กระจกนิรภัยเทมเปอร์ มาตรฐานมอก.ไทยทุกแผ่นค่ะ สังเกตได้จากโลโก้มอก.ตรงมุมด้านบนของกระจกค่ะ เพราะกระจกนิรภัยเทมเปอร์และกระจกดิบนั้น ไม่สามารถดูได้ด้วยตาเปล่านะคะ ถ้าใช้กระจกที่ไม่นิรภัย 100% หากแตก อาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ มีหลายแบรนด์ที่เน้นราคาเป็นหลัก ราคาถูกจริง มีที่มาค่ะ อาจจะใช้กระจกที่ไม่นิรภัย หากเกิดกรณีที่ไม่คาดฝันขึ้น สามารถเป็นอันตรายถึงชีวิตกันเลยทีเดียวค่ะ มาตรฐานมอก.ไทยสำหรับกระจกนิรภัยเทมเปอร์นั้น เมื่อแตกจะต้องเป็นเม็ดข้าวโพด ไม่ต่ำกว่า 40 เม็ดในบริเวณ 5x5 เซนติเมตรที่ห่างจากจุดแตก 10 เซนติเมตรค่ะ EP นี้จะพาคุณผู้ชมไปดูฉากกั้นอาบน้ำยี่ห้อต่างๆ ที่มีการสกรีนกระจกว่าเป็น tempered glass แต่ไม่ใช่กระจกนิรภัยเทมเปอร์ตามมาตรฐานมอก.ไปดูกันเลยค่ะ แผ่นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ มีลักษณะแตกเหมือนกระจกดิบ เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ แผ่นที่ 2 และแผ่นที่ 3 จำนวนเม็ดที่แตกไม่ถึง 40 เม็ด ซึ่งก็แปลว่าขนาดเม็ดกระจกที่แตกมีขนาดใหญ่ ไม่ได้มาตรฐานมอก.เป็นอันตรายได้เช่นกันค่ะ สำหรับกระจกนิรภัยเทมเปอร์หนา 4 มิลของ Shower King นั้น เมื่อแตกมีจำนวนมากถึง 55 เม็ด ปลอดภัยและตรงตามมาตรฐานของมอก.ค่ะ อย่างที่ 2 อย่าลืมเช็คความน่าเชื่อถือ ความเป็นมาของแบรนด์ และส่วนที่สำคัญคือการบริการหลังการขายที่สามารถติดต่อได้เมื่อมีปัญหาค่ะ เจนขอแนะนำให้คุณผู้ชมเลือกฉากกั้นอาบน้ำที่ได้มาตรฐาน สามารถพิสูจน์ได้ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวค่ะ เลือกความปลอดภัย เลือกความสบายใจ เลือกฉากกั้นอาบน้ำ Shower King ค่ะ ดูคลิปนี้กันแล้ว หากคุณผู้ชมมีคำถาม สามารถสอบถามมาที่ทีมแอดมินขายได้ทุกวันไม่มีวันหยุดทุกช่องทางออนไลน์ หรือแอดไลน์ Official ได้ที่ @ShowerKing ค่ะ และพบกับ Tips and Tricks by Shower King กันใหม่ตอนหน้า วันนี้ สวัสดีค่ะ